แม่เห็นเราก็มาย้อนตรงนี้สักหน่อยเนาะ เรื่องประเทศไทยเกิดปัญหาในชีวิต ใครทำก่อน ใครทำหลัง ใครทำช้า จะมีปัญหาอะไรนะ ติ่งแตกเดือด ไอ้หมอลำใหญ่นะ บ่เห็นซอยซาดอันหยังเลย ปาดโธ่ ชีวิตเนาะ ชีวิตเนาะ หาเติมอินเทอร์เน็ตบ่ ตั้งแต่ปีกว่ามาเนี่ย เข้า 2 ปีนี่ น้ำท่วมนู่นนี่นั่นนะคะ แม้กระทั่งคนรอบข้างชาวบ้านนะ เขาก็ทำเรียงรายมาตลอด ณ ขณะนี้เขาก็ประกาศเมื่อวาน 25 นะคะ แสดงคอนเสิร์ตไม่หักค่าใช้จ่าย วันนี้เขาเตรียมของที่จะเข้านะ แพมเพิร์สของใช้ประจำเป็น และแถมประกาศออกมาด้วยว่านะ กลุ่ม EP 51 วันที่ 28 นี้เนาะ โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะคะ หักค่าใช้จ่ายเสร็จ นอกเหลือจากนั้นก็จะเอาเข้าไปสมทบ เพราะเรื่องที่มันเกิดไม่ได้วันสองวันที่จะเยียวยากันหาย คนที่เขารีบไปก่อนก็ถือเป็นต้นทุนช่วยกันไป คนที่ผลักดันตามหลังก็จะเป็นต้นทุนเยียวยายาใจกันไปอีก นี่ก็เข้าวันที่ 3 แล้วนะ สำหรับเรื่องที่เกิดเนี่ยนะ กับไอ้ สด. โจรเนี่ยนะ ในเรื่องที่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งห้าว อย่าเพิ่งสรรเสริญแต่เพียงผู้เดียวนะ คนทั้งโลก ติ่งแตก ยายจ๋าขอฟาดหน่อยเถอะวันเนี้ยนะ อารมณ์ยิ่งไม่จอยอยู่ แฮ่ เขาทำกันทั้งนั้น ยังไง ไหนว่ารวยนักหนา 100 ล้าน ทำไมไม่เห็นช่วยเขาเลย ไอ้ปากดีๆ น่ะ หยิบยื่นเขาหรือยัง บาท 2 บาทก็ทำซะนะ จะได้เป็นบุญบารมีเสริมให้กับตัวเอง ที่ไปฟาดเหวี่ยงเพียงแค่ฝ่ายนะ ทำไปก่อนนะ โปร่งใสนักนี่นะ เฮ้ย เว้าละกะสูน บ่อยากสิเว้า อุตส่าห์อยู่ในนี่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าใครมาช้ามาหลังนะคะ ทุกคน บ่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บ อ๋อ ต้องขึ้นเป็นที่หนึ่ง เป็นคนแรก มันไม่ใช่ เพราะเรื่องมันเกิดแล้วมันยังต้องเยียวยากันไป นี่คือหัวใจนะ มองนิ่งเขาเห็นเขาไม่โต้ตอบ เขาทำอยู่แล้ว บุญมีนะ สวรรค์มีตา ไม่ใช่แค่ใช้แต่ปากนะ เพียงโชว์อวด เพียงแค่คนฝ่ายตัวเองอะทำก่อนนะ แต่ทำยังไงอะ ถึงได้สนั่นหวั่นไหวขนาดนั้น เนาะ ไงให้ย้ำเด้ว่าสิบ่ไปยุ่งละเด้ นะ นิสัยของคน วีดวีนไว้ก่อน ฟาดเหวี่ยงไว้ก่อนนะสำหรับฝ่ายเรานะไม่แคร์หรอกสำหรับแบบเนี้ยบอกเลยนิ่งๆ สวยๆ สร้างบุญบารมีในแบบต้นทุนที่ตัวเองมีนะคะโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากเนาะแม่แม่ FC ก็พร้อมที่จะหลั่งไหลอยู่แล้ว แม้กระทั่งทางไกลก็ยัง ช่วยกันโอนเข้าหน่วยงานบุ๋มปนัดดา นะคะ กันจอมพลังเนาะตราบเท่าแรงของคนในต่างแดนที่อยากจะช่วยอยากจะทำยิ่งเห็นอินฟูวิ่งกันเนี่ยแทบทุกผู้ทุกคนเนี่ยเยอะแยะเนี่ย ก็ภาคภูมิใจที่สุดและ อันนี้โอ้โหรีบเบี่ยงเลย รีบเบี่ยงเลย รอติดตามชม อย่ารีบ แอนหัวใจวายตุยก่อนเด้ออีกคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ผยบเนี่ย